ผ้าเอามาทางนี้ มาทางนี้ไม่เอาขนมอะมา ขนมปลาเพลินไม่มีแล้วมันอยู่ในกระเป๋าเหลืองแม่ยังไม่เอาออกมาให้ กระเป๋าเหลืองหนูอยู่ไหนหนูรู้ไหมเนี่ย มา เร็ว ไป ขึ้นไป เออ ตามมาตากผ้า อ่ะไป เร็ว หนักเนี่ย โอ้ย มาดูดิแม่ก็สงสัยว่าว่ากระเป๋าเหลืองหนูอยู่ไหน ลืมทิ้งไว้เชียงใหม่หรือเปล่า มาทางนี้ทางนี้ ตากผ้าทางนี้ลูกแม่ทำห้องตากผ้าตรงนี้ละ เออ โอเค เจอกระเป๋าเหลืองละ เดี๋ยวแม่ตากผ้าก่อน สวนมาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยึดพื้นที่ตรงนี้หมดแล้วค่ะ ป้าจั่นกับแม่โอยึดพื้นที่ห้องนี้หมดแล้วค่ะ <laughs> ลูกสาวก็น่ารักนั่งรอ เพราะว่าเจอกระเป๋าเหลืองแล้ว แต่เดี๋ยวแม่ต้องไปตากชุดชั้นในฝั่งนู้นก่อน พาเพลินรอไปก่อนนะ เดี๋ยวมานะ อ่ะ ไป เชิญอ้าวหล่นถือได้ไหม เอาใหม่ เออ ค่อยๆคาบ อย่ารีบร้อน อ่ะ เดินลงไปข้างล่างเลย ไม่ได้รักอะไรหรอก เนี่ย สิ่งที่อยากจะตามขึ้นมา อ่ะ ไป เออ เอาไปเก็บข้างล่างอันเนี้ย ไปเลย ได้ข่าวว่าวันนี้พี่เจียวส่งขนมมาให้อีกแล้วนี่ ไม่ไม่อดนะ ไม่อด อ่ะ ไป ไปเลย อ้าว ทำไงล่ะ ทำไงล่ะ ข้ามไม่ได้ เจอปิดแล้วอ่ะ ไปนู่นเลย ไปหาปลาทางนู้นนู่น เออ นั่ง เอามาสิ เดี๋ยวแกะให้กินน่ะ จะกินได้ป่ะ อ่ะ นั่งลง นั่ง นั่งสิ พาเพลินนั่งเฉยๆดิ เฮ้ย พอคาบแล้วมันนั่งไม่ได้ พาเพลิน นั่งลง นั่งลงดีๆดิ นั่งลงดีๆ เออ เว้ยเฮ้ย นั่งลงนะ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยว สุดท้าย สวัสดีค่ะก่อน อีกทีหนึ่ง อืม อ้าว ไป ให้เอาแต่ตัวขึ้นมา มันจะขนขึ้นขนลงทำไม เมื่อกี้ก็เอาลงมาเนี่ย ฮะ เอามาให้แม่เก็บเลย เอามาเก็บเลย จะกินอะไรตั้งหนาเนี่ย ไปไป จะยังไง จะคืนหรือจะขึ้นข้างบน เนี่ย ถูก ยางมัดตูด หลุด เดี๋ยวครบเจ็ดวันแล้วได้ไปอาบน้ำอ่ะ ไปเลย
ไปดูเหตุการณ์ตอนเช้าก่อนหน้านี้กันนะคะทุกคน
อ่ะ morning นี้ morning หน้าสดใสทำหน้ามันๆหน่อยทำหน้ามันๆหน่อยทำหน้ามันๆนะ หน้าโคตรเศร้าเลย ชีวิตมันเศร้าเหรอ ชีวิตมันเศร้าเหรออ่ะเอาไปลุกไปรอก่อน รู้แล้วรู้แล้วลุกไปรอลุกไปรอไปลุกไปรอไปรอในเต็นท์ก่อนไปอึ๊บเหมือนเดิม ไปรอในเต็นท์ก่อนแม่เก็บที่นอนก่อน แย่ ลุกขึ้นไปเอาน้องส้มให้แม่ก่อนเร็วน้องลาส้มให้แม่ก่อนเร็วแม่หยิบขนมรอ อ่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมมา ลุกอึ๊บ อึ๊บ อ่ะล้างน้องลาส้มน้องลาส้มลูกเดี๋ยวก่อนออกมาก่อนออกมาออกมา ออกมาเอาน้องลาส้มเลยตะกร้าให้แม่ เร็ว เอาน้องลาส้มมาเร็ว น้องลาส้มนะ น้องลาน้องลาส้ม นั่นน่ะข้างหน้าหนูอะ ข้างหน้าหนูข้างหน้าหนู yes มา yes เออฟังที่ตานิดนึงอ่ะถูกค่ะถูกค่ะนั่งลง ฟังที่ตานิดนึงโอเค เก่งมากอ่ะไปนั่งรอกินขนม อ่ะใจปั้มใจปั้มเจ๊โอมาเองอ่ะใจปั้มให้ชิ้นใหญ่เลยเห็นไหมอ่ะ อ่ะ ค่อยๆเคี้ยวให้หมดแล้วค่ะแล้วค่อยกลืนนะ เตรียมตัวลุกละ แม่ขอทากันแดดแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวลุกนะ หนูเอาอะไรลงคะเอาอะไรเอาอะไรลงเร็วๆมาอึ๊บอึ๊บ <laughs> ไปที่เอาเอาอะไรลงเปล่าอ่ะแล้วอย่าไปหาคาบให้ร่อนทั่วบ้านเลยนะไม่มีอะไรให้คาบนะข้างล่างอ่ะ ยังไงเอาหรือเปล่าเอาไปตุ๊กตามา เออเดี๋ยวก็จะไปวิ่งหาให้ทั่วอีกเอาตัวไหนเอาตัวไหนมา อ่ะน้องส้มกับน้องส้มเออ มาเลยไปถอดเสื้อข้างล่างแม่ลืมถอดเสื้ออ่ะมา ไปค่ะ เฮ้ย อึบ ไปค่ะ ไปค่ะแม่เอาผ้าไปซักให้ป๊าก่อนเร็วๆๆๆๆ ตึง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  ไป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปรอนู่นเลยนะ ไปค่ะ ไม่ต้องเข้าป้าเออ มา เอาชามเอาชามเอาน้องลามาคืน อ่ะแล้วเอาชามไปรออืมเอาชามไปรอในครัวไม่ไม่ไม่ต้องป้าเขาทำงานอยู่ไม่ต้องไปยุ่งเออ ไปรอในครัว มาแล้วเหรอมาไปดิเดินดิได้ไหม โอ้โห ทำไมต้องใส่หน้าดุกดิกดุกดิกวะ โอ้โห ยังไงก็ต้องรอยังไงก็ต้องรอ นั่งรอก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเออกินสวัสดีป้ายัง